All right, so good morning everyone and welcome to my class. And today we are going to make a revisions of your final exam. So basically, today I am going to give you your final exam guideline. So your final exam will be covered from unit 11 12 13 and 14 see unit see unit see unit okay so what are they I'm going to I'm going to give you a uh, ย่ r a i ลอยสั่งไ u ่ล n ยน้ำนักเรียนเห็นสกรีนไหมครับเห็นค่ะเห็นมาเค้ o o d So these are your final exam guidelines. It's on unit 11 unit 12 e 3 e i and 14 นะมีทั้งหมด4ยูนิตนักเรียนถ้มีดินสอมีปากกาก็จดเลยนะ You are going to do your final exam ต้องเขียนลงในหนังสือไหมครับครับมเราใช้หนังสือตัวชีวัดนะตัวชีวัโอเคยูนิต11เกี่ยวกับอะไรครับภอัครับ uh blue book. blue book okay yes okay unit 11 it's about i have a stomachache unit 12 it's about pronouns unit 13 it's about verb to be yes yes which um, page Wait, wait, now wait. I'm going to take I'm going to tell you um, each topic each, I mean each unit each topic. So unit 13, it's about verb to be and are. And you need 14, it's about verb to have, have and has. Now on your final exam. Alright. This right yes, you can write down on your book. ทีนี้เรามาทบทวนเรื่องของ stomachache ก่อนเรื่องของอาการเจ็บป่วยต่างๆก่อนเนาะมาดูกันทีนี้มาดูมาทบทวน yeah, <one> I t o l l you that I'm going to give you now. Okay? So unit e 1 e it's on page. 55เอ้ย sorry 85 you need 11 it's on page 85อ่าโอเค please turn your book to page 85เรื่องเกี่ยวข้องกับอาการเจ็บป่วยต่างๆเรามาทบทวนคําศัพท์กห่อนเนาะ Yes. ไม, <Yes. S 2> มันซื้อเล่มนี้เหรังซื้อเล่มสีฟ้าครับนะโอเคเรามาทบทวนอาการเจ็บป่วยต่างๆก่อนนะ Number one. This one cough. How do you say cough in Thai? How do you say cough in Thai? ก็คือไอจะมอาการไอ alright what about next one fever fever เห็นไหมตัวร้อน,นหรือมีอะไรมีมีไข้นะมีไข้ what about next one stomachache ปวาดอะไร ปวดท้องปวดท้องปวดท้องอ่าตรงนี้เอ็กก็คือเปไปว่าปวดหรือเจ็บเนาะปวดหรือเจ็บแต่นว่าเราใช้คำว่าปวดมากกว่านะปวด next headache ปวดปวดหัวปวดหัวดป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  g เอริกเป็นอาการอะไรเจ็บหูหรือปวดหูใช่ไหมนะเราเจ็บอยู่ในหูอะไรก็ว่าไปเนาะนี่คืออาการต่างๆของอาการเจ็บป่วยนะครับ So what about sore throat เจ็บคอเจ็บคอเนาะ sore ก็คืออาการเจ็บเนาะ sore throat เจ็บคอ runny nose นามูอะไรนมูนำมูนามอูอะไรโอเคแพ็กเอกปวดปวดหลงั<ว>ลงนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของอาการเจ็บนะครับซึ so ่ง if you want to ask someone okay whether he or she is uh, alright l or not you can start your sentence by asking this one what's the matter ใช่ไหม what's the matter เป็นอะไรหรือเปล่านะเกิดอ,อะไรขึ้นเราถามคำถามนี้ได้ถ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรเพื่อนก็จะจะบอกว่า oh I'm great I'm fine แต่ถ้าเพื่อนมีมีไข้ I ปวดหลังเพื่อนก็จะบอกว่า I have a ก็ตามอาการที่บอกเลยเมื่อกี้เนะ I have a b a c k a g e ก็คือปวดหลังเนาะ I have a package ถ้าเพื่อนปวดฟันเพื่อนบอกว่าไง I have I have a toothache ใช่ไหม I have a toothache mm hmm. ถ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนเจ็บหู mm hmm. เพื่อนจะบอกว่าไง I I have toothache I have an ear ache. I have an ear ache. I, <laughs> I have a I have a stomach I have a stomach ache, right? I have a stomach ache. Good morning, teacher. Good morning. Welcome. ถ้าเพื่อนบอกว่ามีไข้หรือเป็นหวัดเป็นหวัดนะเา coat, นาะน coat, ก็คือ cold เนาะเป็นหวัด I have a cold ก็คือมีมีหวัดเนาะหรือ I have a flu ไข้หวัดใหญ่ถัดไป I I have a I have a cough I have a cough ทีนี้ถ้าเราจะถามเพื่อนว่าเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยเราจะต้องถามว่า what's the matter สมมุติว่าเพื่อนบอกว่า I have I have um so for example I have a toothache เพื่อนบอกว่าปวดฟันเนี่ยพอเราได้ยินอย่างนั้นเราควรบอกว่าไงเราควรแสดงความเสียใจนะ I am sorry to hear that ก็คือ เรารู้สึกเสียใจที่เพื่อนนั้นปวดอะไรเมื่อกี้ I have a toothache เนะเรารู้สึกเสียใจกับกับการที่เพื่อนเราเนี่ยปวดฟันทีนี้เราจะอวยพอให้เพื่อนนั้นหายไวๆเราจะบอกว่าไงดูไหม <I should. S 1> อ่าเราบอกว่าเราสามารถบอกว่า get well soon get well soon เนอะเมื่อสมมุติว่าสมมุติว่าเราถามเพื่อนเมื่อกี้ว่า Hey friend what's the matter what's the matter นะเพื่อนบอกว่า oh I have มีอะไร I have a toothache เพื่อว่าฉันปวดฟันวันนี้พอเราได้ยินอย่าง,งานั้นเสร็จแล้วเราก็สามารถบอกว่า oh I am sorry to hear that I hope you get well soon I hope you Get well soon ขอให้เพื่อนนั้นหายไวไวหรือดีขึ้นวไวเนาะ I hope you will be better soon I hope you will be better soon เราสามารถใช้แบบที่หนึ่งก็ได้หรือเราสามารถใช้แบบที่สองก็ได้ก็คือเป็นการอวยพรให้หายหรือให้หายดีขึ้น นะให,ให้อาการนั้นมันดีขึ้นโอเ okay. ค what's the matter I have a toothache oh I am so sorry to hear that get well soon or oh, I hope you will be better soon ได้ทั้งสองเลยนะทีนี้ในในข้อสอบของเรานั้นพิเชอร์อ,อาจจะให้ยังไงเอ่ยพิเชอร์อ,อาจจะให้บทสนทนานะบทสนทนา ของอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับเราจะต้องเติมเขาเรยนะเติมบทสนทนาน,นั้นให้ถูกต้องหรือดิเช่อ,อาจจะให้รูปภาพแบบนี้มาก็ได้เช่นทิเช่ให้รูปภาพแบบนี้มาอ่ารูปภาพที่หนึ่งเห็นไหมรูปภาพที่1นึ่งพีก้น ที่เชอร์ให้รูปภาพที่หนึ่งแบบนี้มาแลวที่เชอร์ถามว่า what's the matter นันเกเรียนคิดว่าเขาคนเนี้เป็นอะไรเอ่ยหนึ่ง h e a d a c h สอง cold สาม cough สี่ toothache ตอบข้อไหนถ้าเป็นแบบนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อไหนนะอรปทูดเอฟอ่ามันก็ให้มันตรงกับรูปภาพเนาะที่ใชให้รูปภาพนี้มาเราก็ต้องตอบว่ามันเป็นการอาการอะไรของอาการปวดมันหรืออาการปวดท้องเราต้องดูดีๆเนาะรูปมันจะอธิบายได้อย่างชัดเจนเนาะท่เชอร์คิดว่ามันจะไม่มีข้อที่มันกำกวงเนาะขพอที่มันกำเพราะที่มันมีความกังวลนั้นน่าจะไม่มีแล้วนะครับ Uh, สมมุติว่าที่เชอร์ให้รูปนี้มานี่ที่เชอร์ให้รูปนี้มาคิดว่าอาการนี้คืออาการของอะไรอาการของอะไรเอ่ยนี่อาการของอะไรเอ่ยนี่เห็นไหมอ่ะหนึ่ง A ออ B. cough C. backache ดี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 ีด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 ีีดีดในีดีดอดของดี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 ีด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 ีีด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 ีองดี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 ีี เรื่องที่สองของเราก็คือเรื่อง pronoun นะคำสรรพนามนะครับคำสรรพนามใช้เรียกแทนชื่อคนสถานที่หรือสัตว์ใช่ไหมซึ่งคำสรรพนามจะแบ่งออกเป็นสองนักเรียนจะแบ่งออกเป็นสอง1คือ่ณนะตรงนี้ของเรานั้น แบ่งออกเป็นสองก็คือ1เป็น subject และ2แสดงความเป็นเจ้าของมาดูนะครับประธานคำสรรพนามที่เป็นประธานก่อนถ้าคำสรรพนามที่เป็นประธานทานจะมีอะไรบ้างมี h e she i he she it ใ้จำให้ดีว่าประธาน จะอยู่อยู่ไหนหน้าประโยคนะจะไม่ดีเลยคำสรรพนามประเภทนี้จะอยู่หน้าสุดของประโยคนะหน้าสุดของประโยคเลยตัวอย่างเช่นให้เพื่อนดูตรงนี้ I am a b o y เห็นไหมอยู่หน้าสุดมันอยู่หน้าสุดของประโยคนะไม่ก็หลังหลังอะไรครับหลัง full stop ก็คือหลังจุดนั่นเองนี่หลังจุดนี้โอเคไม่น่าสุดก็หลังจุดนี้ I am a boy เห็นไหม I อยู่ด้านหน้าสุดเห็นไหม I am a girl เห็นไหม I อยู่ด้านหน้าสุด You เหมือนกันเลยก็อยู่ด้านหน้าเหมือนกัน You are Jack You are Jack You ก็อยู่หน้าสุด You are James เห็นไหม You ก็อยู่หน้าสุด He He's i my dad. He he is also my dad. He อยู่หน้าสุดเห็นไหม He อยู่หน้าสุดของประโยค s He ก็เหมือนกันนะ She is my mom. She ก็อยู่หน้าสุด i t it is a skateboard. i t ก็อยู่หน้าหน้าสุดของประโยคเห็นไหมอยู่หน้าสุดหมดเลย We are students. We เ you ห know, ็นไหมอยู่หน้าสุด ถัดไป they are student they ก the the uh ็อยู่หน้าสุดเหมือนกันเห็นไหมไม่ยากเลย they ก็อยู่หน้าสุดนะฮะ they are animals ถ้าเป็น possessive adjective นักเรียนทำไม่ดีนักเรียนอยู่ตรงนี้ possessive adjective มันจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่หน้าหน้าสิ่งของนะหน้าสิ่งของเช่นพวกเพน book หรือ school นอะอันนี้มันแสดงความเป็นเจ้าของเช่นเห็นไม,ไม่มันอยู่หน้าสิ่งของนะจำได้ดีว่ามันอยู่หน้าสิ่งของตัวอย่างประโยคเช่น my เช่น my pen นเพเป็นสิ่งของไหมเห็นไหมคำนี้ก็จะอยู่หน้าสิ่งของ y u r book เห็นไหมย u r ก็จะอยู่หน้าคำว่า book our school เห็นไหม our ก็จะอยู่หน้าสิ่ของสถานที่โรงเรียนเนอะโรงเรียนของเรา dear teachers dear teacher ก็เป็นคุณครูของพวกเขา his her and its ทั้งหมดทั้งมวลนี้คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของหรือ possessive adjective แสดงความเป็นเจ้าของจะอยู่หน้าสิ่งของหรือสถานที่ต่างๆ ตัวอ no. ย่างประโยคเช่น I am a boy I ตรงนี้อยู่หน้าสุดใช่ไหม uh, These are my boots ไม่ my จะอยู่หน้าสิ่งของ b o o t รองเท้า b o o t นี่คือรองเท้า b o o t ของฉัน your you are Jack that is your book your ก็จะอยู่หน้าสิ่งของหนังสือของคุณ is his t-shirt is light blue นะ he ตรงนี้อยู่หน้าหน้าสุด he ตรงนี้อยู่หน้าสิ่งของอะไรสิ่งของก็คือ t t-shirt เนะเสื้อผ้าเสื้อเชิ้ตของเขา her she is my mom this is her pink apron her ของเธออยู่หน้าสิ่งของนี่ผ้ากันเปื้อนของเธอหรือของล่อน it's it is a it is a skateboard it wheels are pink ล้อของมัน Wheel ก็คือล้อของสเกตบอร์ดเนี่ยเห็นไหมอยู่หน้าสิ่งของต่างๆไมมันจะอยู่แค่นี้เอง our we are students our teachers love us ไม our ตรงนี้อยู่หน้าอยู่หน้า อยู่หน้าคำคำนามเนาะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยคุณครูของพวกเรา they are students they always do their homework เดี๋ยวอยู่หน้าสิ่งของก็คือการบ้านการบ้านของพวกเขานะครับการบ้านของพวกเขาอะไรประมาณนี้อ่ะสมมุติ teacher อ่ะแสดงว่าอันนี้นักเรียนดูใช้ R ่ใช้กับอะไรบ้าง R ใช้กับ you we they ใช่ไหมฮะนี่ตอบอะไรตอบ you อ่ใช้กับอะไรคำสรรพนามที่เป็นเอกพจน์หรือคนเดียวให้ตอบตอบ it อ่ะเดทีเชื่อสมมุติว่าพีเชื่อมาอย่างนี้เราจะตอบว่าอย่างไรมาดู บอกว่า I have one pen ปุ๊บใช่ไหมที่เชื่อบอกว่าท this ที่เชื่อเปิดในหนังสือไหมอ,อันนี้อยู่ที่หน้าอยู่ที่หน้าแปดสิบแปดครับอ่ะสมมุติว่าที่เชื่อเปิดอย่างที่เชื่อบอกว่า I have one pen this is ตรงนี้ เราจะต้องเติมเฮนเราจะต้องตอบว,ว่าอะไร a your b my c his ตอบข้อไหน a b หรือ c I have one pen this is ของฉันใช้คำว่าอะไรแล้วไม่่าตอบ b จึงจะถูกต้องโอเคไหม โอเคนะสมมุติอาขออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้สมมุติพิเช์บอกว่าพิเชษบอกว่า,นะเวา you เฮ้ย you have one sister นะ you have one sister คุณมีพี่สาวหนึ่งคน she is sister ให้เราตอบอะไร A h i s B our C her ตอบอะไรเอ่ย h i s our หรือ her อ่าตอบ her จชถูกต้องนะนี่คือเรื่องที่สองที่เราจะออกที่เชื่อออกสอบเหมือนกันนะเป็นคำสรรพนามที่เป็นประธานอยู่หน้าสุดของประโยคหรือไม่ก็หลัง Fu l l stop และคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของจะอยู่หน้าคำนามที่เราจะแสดงความเป็นเจ้าของนั้นๆนะครับนี่คือเรื่องที่3เรื่องเอเรื่องที่2เรื่องที่3คือเรื่อง verb to be นะครับเปิดหน้า100 1 0 1อันนี้ง่าย นะอันนี้สรุปง่ายๆเลยนะครับ verb to be ในภาษาไทยมีความาหม,ม,ามายคือเป็นใช่ไหมมีความหมายคือเป็นมีความหมายคืออยู่หรือไม่ก็คือนะเป็นอยู่คือแล้วแต่บริบทของประโยคหรือประโยคนะประโยคนั้นๆ is am are แปลว่าเป็นอยู่คือทั้งหมดเลยแต่ is am are we use with different subjects for example For example อ um, is จะใช้กับคำา s s จะใช้กับประธานที่เป็นหนึนะ่งคนนะหนึ่งคนยกเว้น i นักเรียน i เนี่ยนักเรียนต้องตั้งคนเดียวเลยนะเพราะว่ามันพิเศษหน่อย i เนี่ยไม่เกี่ยวกับเพื่อนเลยนะใช้กับประธานที่มาคนเดียวก็คือเขาหรือเธอหรือมันนะเช่นผู้ชายเด็กผู้ชายคนเดียวนี้ เราใช้คำว่าอะไร he, หรือ she, หรือ it แปลว่ามันเนาะใช้กับ he, she, it ใช้กับประธานที่มันเป็นคนเดียวหรือหนึ่งตัวตัวอย่างเช่น he is a teacher He เป็นเขาเขาี่คนคนเดียว is a teacher he is a student นะอันนี้ she she is a student She ตรงนี้ก็ผู้หญิงคนเดียว it is a cat it ตรงนี้เป็นแมวหนึ่งตัว<ก>ครับครับอันนั้นแมในการ์ตูนใช่ทอมแ n d เชอรเนาะทีนี้นกักเรียนดูว่า is is จะใช้กับประธานที่มาหนึ่งคนเท่านั้นเนาะอ่ะใช้อะไร ถัดไปใช้ใช้อาอาจจะใช้กับประธานที่มานมากันมากกว่าหนึ่งคนนะมี you, we และก็ they เช่น you, we, t h e you y are a boy you ตรงนี้อยู่แปว่าคนยู you เนี่ยสามารถเป็นหนึ่งคนก็ได้หรือเป็นสองคนก็ได้แต่ให้เรานั้นถือว่ายูนั้น เป็นมากกว่า1คนเนาะ You are a boy คุณคือเด็กผู้ชาย We are Thai's We mm hmm. ก็คือผู้เด็กผู้ชายคนนี้ห่งคนและก็เด็กผู้หญิงคนนี้ห่งคนรวมกันเป็น2คนพวกเรานั้นเป็นชาวไทยเนาะ They are British They are British เขาทั้ง2คนนะคนที่1และคนที่2 เป็นชาวอังกฤษนะครับเห็นไหมอ๋อใช้กับ you we ได y ส่วน I เนี่ยจะใช้ตัวเดียวของมันก็คือคำว่า I ใช้กับคำว่า am เนาะ am เนี่ยจะใช้กับ I ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ I จะใช้กับ am ตัวเดียวเท่านั้น I am a teacher นะ I am a teacher ครับสรุปแล้ว is จะใช้กับประธานที่เป็น he she หรือ it จน or จะใช้กับประธานที่เป็น you we หรือ they นะครับวน am เนี่ย the only one with i i เอ๊ะถ้าที่เชื่อมา ถ้าคำถามของที่เชื่อเป็นแบบนี้เราจะตอบว,ว่าอะไรอดูไอใช่ไร e am หรือ is แ <Am. S 1> อ่าแล้วก็ตอบ am <A. S 1> ได้เลย <A. S 1> ก็คือ <A. S 1> เลือก am you ใช้ไร is หรือ are? a r อ่าอ่าถูกต้อง a ใช้ is หรือ are? a r <A. S 1> อ่าอ่าตอบแค่นี้เองนะถ้าตอบอย่างนี้ได้แสดงว่าวันสอบนั้น <A. S 1> จะต้องได้ 2ีคะแนนเต็มแน่นอนนี่คือเรื่องที่3ส่วนเรื่องที่4คือเรื่องการใช้ verb to have อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันที่จะจะสรุปภายใน1น,นาทีตรงนี้ฟังดีๆ verb to have เนี่ยนี่เราเรียกว่า verb to have verb to have ประกอบไปได้วยสอตัว1คือตัวของมันเอง have และตัวที่2คือ has เนาะทั้งสง ตัวนี้มีความหมายคือมีมีตรงนี้หมายถึงว่าคนมีหมายถึงว่าใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนเนี่ยต้องมีบางสิ่งบางอย่างในครอบครองนะมีบางสิ่งบางอย่างในครอบครองแต่ has ตรงนี้ที่แปลว่ามีจะใช้กับประธานที่เป็น he she it ส่วน h a v e ตรงนี้ที่แปลว่ามีเหมือนกันจะใช้กับประธานที่เป็น you we they แลว I ใช้ไหน I ใช้ h a s หรือ h ค่ m I ใช้ h a v e เหมือนกันเนาะเช่นถ้า teacher ถ้า teacher ให้โจทย์มาแบบนี้นะ I ใ <c oughs> ช่ว,ว่า a book a ให้ตอบว่า have b has ตอบตัวไหน have เตอบ a อใช่ไหมตอบ a ถ้าที่เชฟบอกว่า she นี่จะให้เติม a book a has b have ตอบตัวไหน เอ้ถูกต้องถ้าทีเชอร์กำหนดว่าเจนะเอา pencils pencil ลเอ้แฮสบีห้าคำตอบว่าอะไร B, a. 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 B. ถูกต้องแค่นี้เอง That's all for your final exam guidelines มีแค่นี้แหละทั้งหมด4เรื่องนะครับ <c oughs> นักเรียนมีคำนักเรียนคิดว่าตอบได้ไหมตอบได้แน่นอนนะเพราะว่ามันง่ายใช่หรือไม่ถ้านักเรียนเข้าใจอย่างนี้แล้ว I hope and I can assume that you will um, do your best in your final exam alright so far do you have a questions have you got any questions No, no, if, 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 you you have, if you don't have questions, so, so, so now class dismissed. I wish you good luck on your final exam and I hope you get a very good score of each subject. All right, have a good day and thank you so much for today. I see you guys again uh next time. Bye bye. bye. 我来接你了，来接公主的车。Bye,